พระองค์เจ้าข้า ข้าเฝ้ามองดูด้วยยำเกรง เพราะพระองค์เองเป็นผู้สร้างจักรวาล เมื่อมองดูดาว เมื่อคราวยินเสียงฟ้าคำราม เห็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์บนท้องฟ้า จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าพระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าพระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ เมื่อข้าคิดถึง พระเจ้าผู้ไม่ทรงเสียดายพระบุตรองค์เดียว เสด็จมาเป็นผู้ไทย ทุกทรมาน ตรึงไว้บนกางเขนเพื่อข้า ข้าขอพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตตา จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าพระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าพระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระคริสต์กลับมา ด้วยเสียงแตรดังก้องเวหา เพื่อมารับข้า กลับไปอยู่ในเมืองฟ้า ข้าจะกราบลง ที่พระบาทาด้วยทองใจ และสรรเสริญว่า พระ เจ้าของข้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าพระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าพระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ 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 พี่น้องครับให้เรามาอ่านพระคำของพระเจ้านะครับ สดุดีบทที่29ข้อ1ถึง11ได้กล่าวว่า ข้าแต่เทวชีพทั้งหลายหรือว่าผู้รับใช้พระเจ้าทั้งหลาย จงถวายแด่พระเยโฮวาห์เถิด จงถวายพระสิริแด่พระเจ้า พระกำลังแด่พระเจ้า จงถวายพระสิริ และพระกำลังแด่พระเจ้า จงถวายพระสิริซึ่งควรแก่พระนามของพระองค์แด่พระเจ้า จงประดับกายด้วยเครื่องบริสุทธิ์นมัสการพระเจ้าพระสุรเสียงของพระเจ้าอยู่เหนือน้ำ พระเจ้าแห่งพระสิริทรงขนองเสียงคือพระเจ้าเหนือน้ำทั้งหลาย พระสุรเสียงของพระเจ้าทรงฤทธานุภาพพระสุรเสียงของพระเจ้าเต็มด้วยความสูงส่งพระสุรเสียงของพระเจ้าหักต้นสนสีดาพระเจ้าทรงฟาดต้นสนสีดาแห่งเลบานอนพระองค์ทรงกระทำให้เลบานอนกระโดดเหมือนลูกวัวและซิริออนเหมือนวัวกระทิงหนุ่ม พระสุรเสียง ของพระเจ้าแวบออกมาเป็นเปลวเพลิงพระสุรเสียงของพระเจ้าลั่นถิ่นทุรกันดารพระเจ้าทรงลั่นป่าดงแห่งเมืองคาเดชพระสุรเสียงของพระเจ้ากระทำให้กวางตัวเมียตกลูกกระทำให้ป่าดงโหรงเหรง และในพระวิหารของพระองค์ทุกคนร้อง ว่าพระสิริ พระเจ้าประทับเหนือน้ำท่วมพระเจ้าประทับเป็นพระราชาเป็นนิจ ขอพระเจ้า ประทานพระกำลังแก่ประชากรของพระองค์ขอพระองค์ทรงอำนวยพระพรแก่ประชากรของพระองค์ให้มีสันติภาพ พี่น้องครับ เราจะต้องสรรเสริญนมัสการพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้าวันนี้ สิ่งที่เราจะต้อง เตรียมตัวเตรียมใจ อย่างถูกต้องเหมาะสมในการเข้าเฝ้าพระเจ้าในการนมัสการพระเจ้าในวันนี้นั่นก็คือ จงถวายพระสิริ และพระกำลัง ทั้งหมด แด่พระเจ้า ร้องเพลงจากใจของเรา ร้องเพลงจากจิตวิญญาณของเรา ร้องเพลงสุดกำลังของเรา ร้องเพลงหมดใจของเรา พี่น้องครับ ถ้าเราร้องเพลงด้วยหัวใจ เป็นเพลงที่เพราะ เป็นเพลงที่มีความหมาย เป็นเพลงที่ซาบซึ้ง เป็นเพลงที่จะทำให้เราได้สัมผัสกับความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จงถวายพระสิรินะครับ ในข้อ 2 จงถวายพระสิริควรแก่พระนามของพระองค์ แด่พระเจ้า จงประดับกายด้วยเครื่องบริสุทธิ์นมัสการพระเจ้า ไม่เพียงแต่เราถวายพระสิริและกำลังของเราทั้งหมด แต่เราต้องประดับกายแต่งกายให้ถูกต้องเหมาะสม ให้ดูดี ให้สมกับพระเกียรติของพระเจ้า เหมือนเรากำลังไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว เราจะต้องแต่งตัวให้เหมาะสมคู่ควรกับพระเกียรติของพระองค์ ฉันใดก็ฉันนั้น เราจะต้องแต่งตัวให้เหมาะสมกับพระเกียรติและพระนามของพระเจ้า เพราะว่าพระสุรเสียงของพระเจ้า ฤทธิเดชของพระเจ้า ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ไปทุกประชาชาติ ไปทุกแห่งทุกหนทุกมุมโลก ไม่มีสถานที่ใดสักที่เดียวที่จะไม่สัมผัสความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระเจ้าทรงสัมผัสความยิ่งใหญ่และเปิดเผยความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านทางธรรมชาติที่พระองค์ทรงสร้าง ทะเลที่คะนองเสียง ดวงอาทิตย์ที่แผ่จ้ารัศมีของมัน และความงดงามของสัตว์น้อยใหญ่ ที่พระเจ้าทรงออกแบบทรงสร้างอย่างสวยสดงดงาม พี่น้องครับ วันนี้แต่มีสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าต้องการให้สรรเสริญได้ และสำนึกในพระคุณของพระเจ้าได้ และสามารถที่จะทำให้พระเจ้าโปรดปรานและเป็นที่พอพระทัยมากยิ่งกว่าสรรพสิ่งทั้งปวง นั่นก็คือมนุษย์ เราถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า จุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างนะครับ อิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 7 ก็คือให้เราถวายเกียรติ ให้เราสะท้อนพระสิริของพระเจ้า และคืนพระสิริของพระเจ้าไปยังพระผู้สร้าง นี่คือเจตนารมณ์ นี่คือเป้าหมายสูงสุด นี่คือเป้าหมายใหญ่ที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมา ไม่ใช่สร้างโดยบังเอิญ ไม่ได้สร้างโดยมั่วซั่ว แต่พระองค์สร้างตามพระฉายาของพระองค์ ให้มีความคิด ให้มีจิตใจ ให้มีจิตวิญญาณ ให้รู้ถูก รู้ผิด รู้ชั่ว รู้อะไรเหมาะสม ไม่เหมาะสม เป็นคนที่มีคุณธรรม จริยธรรมเหมือนพระเจ้า มีความรักความเมตตาเหมือนพระเจ้า วันนี้ขอให้เราที่จะนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้อง นมัสการพระเจ้าสิ้นสุดจิต สุดใจ สิ้นสุดความคิดและกำลัง รักพระองค์สุดใจของเรา แล้วก็แต่งกายทำตัวดำเนินชีวิตให้สอดคล้องให้เหมาะสมกับการที่พระเจ้าทรงบริสุทธิ์ วันนี้ขอให้เราที่จะ ไปโบสถ์ไปนมัสการพระเจ้าด้วยท่าทีที่ถูกต้อง ด้วยความถ่อมใจด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องวันนี้จงกระทำทุกสิ่งที่เหมาะสมกับพระเกียรติและพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้บทเพลงแห่งการนมัสการเรียกร้องกระตุ้นหนุนใจเชื้อเชิญท้าทาย ให้นมัสการพระเจ้าและรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจเหมือนกษัตริย์ดาวิด วันนี้ดาวิดได้ทำแล้วขอให้เราทำด้วย วันนี้ดาวิดเป็นที่โปรดปรานในการนมัสการพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจฉันใดพระเจ้าก็จะโปรดปรานเราเมตตาเราอวยพระพรเราและยอมรับการนมัสการของเรา อย่ายัดเยียดการนมัสการ ของเราให้กับพระเจ้า เราต้องรู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้เรียกร้องสิ่งใด พระเจ้าต้องการการนมัสการอย่างไรไม่ใช่เราชอบแต่ต้องดูที่ว่าพระเจ้าชอบและพระเจ้าประสงค์สิ่งใด 1. นมัสการด้วยใจด้วยจิตวิญญาณและความจริง 2. แต่งกาย ภายในยังไม่พอยังต้องแต่งกายภายนอกให้ดูดีให้เหมาะสมเพื่อพระเกียรติและพระนามของพระเจ้า อย่าเหยียบย่ำพระนามของพระเจ้าด้วยการดำเนินชีวิตด้วยการกระทำด้วยการแต่งกายด้วยการที่ใช้กายวาจาของเราไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า สิ่งนั้นเป็นสิ่ <coughs> งที่เราลดเกียรติของพระเจ้าทำลายเกียรติของพระเจ้า วันนี้ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด จงทำเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับ1โครินธ์บทที่13ข้อ31วันนี้วันแห่งการนมัสการเป็นวันที่เราจะต้อง มีชีวิตที่เป็นเครื่องบูชาถวายให้กับพระองค์นะครับโรมบทที่12ข้อ1ข้อ2จงถวายชีวิตของท่านเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ อันมีชีวิตและบริสุทธิ์เพื่อเป็นการนมัสการด้วยจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายวันนี้เราต้องถวายชีวิตจิตใจให้กับพระเจ้า อย่าไปนมัสการพระเจ้าเป็นแค่พิธีเป็นแค่หน้าที่ นะครับเป็นแค่ทำให้เรารู้สึกสบายใจโล่งใจแต่จงไปนมัสการพระเจ้าเพราะรักพระเจ้าและชีวิตของเราจะเปลี่ยนและจิตวิญญาณของเราจะโตนะครับ เพลงที่14นะครับพระเยซูผู้งามเลิศ พระเยซูผู้งามเลิศ ผู้ครอบครองพ้องทั่วโลกา ทรงเป็นพระเจ้าและทรงเป็นม นุษย์ ตัวข้าจะรักพระองค์ ข้าขอเทิดทูนพ พระองค์เป็นรัศมีและเป็นมงกุฎ ทุ่งนาใหญ่กว้างงดงาม แนวพืชไพรก็ยิ่งงามกว่า ถึงงามฤดูเมื่อผลิใบ ดอกบาน พระเยซูผู้โสภา กำเนิดประเสริฐยิ่งกว่า รักษาใจช้ำให้สุขสำราญ แสงแดดส่องงามสดสี แสงดวงจันทร์ยิ่งงามกว่านี้ อย่างแสงดวงดาวซึ่งส่องเป็นประกาย พระเยซูบริสุทธิ์งามเลิศด้วยรัศมี เหล่าทูตสวรรค์จึงกราบถวาย สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญ ผู้เป็นเจ้าทรงเดชา เวลาเช้าควรข้าพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระนาม สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าผู้เมตตา ปรากฏเป็นสำนาน คือพระเจ้าเดียวกัน พระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เป็นพระเจ้า องค์เดียวกัน ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักความเมตตา ความบริสุทธิ์ความชอบธรรมเหมาะสมสมควรอย่างยิ่งที่พระองค์จะรับการนมัสการในเช้าวันนี้อวยพรพี่น้องทุกท่านที่เตรียมตัวเตรียมใจจิตวิญญาณให้พร้อมที่จะไปรับพระคำของพระเจ้าให้จิตใจของเขาเป็นดินดีให้จิตใจของเขางดงามให้เขางดงามทั้งภายนอกทั้งภายในทั้งการแต่งกายทั้งกายวาจาเพื่อเขาจะเข้าเฝ้าพระเจ้าอย่างเหมาะสมและสมควรที่พระเจ้าจะได้รับเกียรติขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรของพระองค์ทุกแห่งและได้รับเกียรติจาก การถวายชีวิตจิตใจและการกระทำของพี่น้องทุกคนในเช้าวันนี้เป็นเครื่องบูชาเป็นกลิ่นหอมที่พระเจ้าทรงโปรดปรานและพอพระทัยอวยพรผู้รับใช้ของพระองค์ที่จะกล่าวถ้อยคำของพระเจ้าอย่างกล้าหาญอย่างถ่อมใจอย่างถูกต้องสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องเป็นยาพิษฝ่ายวิญญาณเป็นคำสอนผิดเพี้ยนขอพระเจ้าทรงขจัดปัดเป่ามันออกไปขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเช้าวันนี้ขอมอบฝากการงานและการนมัสการทั่วแผ่นดินโลกจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาขอพระเกียรติและพระสิริเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรครับขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่าน สวัสดีครับ